ค่ะ แม่สีกับแม่เขียวเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ ลาบไก่ค่ะ ลาบไก่ มากินนำกันเด้อแม่เอฟซี ยังบ่ทันเข้ามาเลย
บ่แม่นมื้อเที่ยง มื้อบ่าย
ยังบ่ทันเข้ามาจักคนอยู่ค่ะ เข้ามาเถอะแม่ บ่อยากกินติลาบไก่ <laughs> มาค่ะ มา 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 มากินลาบไก่นำกัน เขาไปไสเหมิด ฮะ เขาผู้ใดแหละ ผู้ใดแหละ
นี่ เดี๋ยวเพิ่นเข้ามาเรื่อยๆ ดอกนะ เพิ่นบ่ทันแจ้ง
เอามาแล้ว มาแล้วสองคน
มา มาค่ะ
มา มากินข้าวเที่ยงนำกัน
ลาบไก่ค่ะนี่
ลาบไก่ ลาบไก่
ฮ้อนอยู่ค่ะนี่ ฮ้อนอยู่ ไปทางใดมัน
เฮ็ดบ่ทันได้ดอก เอาไว้หั่นละ
ฮ้อนน่ะมัน
แม่เขียวจะเอาส้มไปใส่อันนี้แหน่
ใส่หอด โอ้
พูดแม่ แม่
เออ ใส่บักนาว ใส่บักขาม
ใส่มะขามค่ะ ใส่มะขาม ใส่บักขาม
ค่อยๆ ตัวนี้มันเย็นจักหน่อย
ไป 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 ไป
ใส่ผงชูรสนะ
ยังค่ะ ยัง เอาไปใส่แน่อะ
เดี๋ยวเนาะ
เอา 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 เออ ถ้าปรุงทีเดียวเลยก็ได้ ปรุงใส่บักพริกป่น ใส่อันนี้ แต่ว่าผักนี่มันน้อย เจ้าบ่ค้นเบิ่งในตู้อีกแน่ผัก มาค่ะ มาเบิ่งอาหารมื้อเที่ยงนำกันเด้อค่ะเด้อ แม่เอฟซี มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ แต่ว่ามันบ่ายแล้วค่ะ
อาหารมื้อบ่าย
ลาบไก่ค่ะ ลาบไก่ แม่สีกับแม่เขียว กับข้าวนำกัน หลังเวทีค่ะ หลังเวที <laughs> อยู่หลังเวที ส่องกระจกดูคราบน้ำ ไอ้เนาะ แน่ ได้แล้ว โอ้ย มา มา มาเบิ่งต่อ คือเป็นจังซี่วะ เน็ตแม่ เน็ตหมุน ว้าย ได้บ่น้อแม่เอฟซีเอ้ย ต้องเอาออกดอกแม่เขียว เจ้าจะใส่ผักไปอีกดิ เออ พวกเจ้าไล่มันหมุนบ่น่ะโอ หมุนแล้วนี่ ได้อะไร
เน็ตบ่ดี
มื้อนี้นะ
เน็ตเจ้าแหม
เอา
เจ้าสมัครเน็ตวันติ
ข้อยบ่ได้ใช้เน็ตนั่น ข้อยใช้เน็ตบ้าน
ใช้เน็ตบ้าน ไวไฟเขาน่ะ
แม่น เดี๋ยวให้อัน มันเชื่อมต่อกันเองเด้เน็ตอยู่นี่กับเน็ตอยู่บ้านเฮาแหมอยู่บ้านเฮากับอันนี้แหมมันเชื่อมต่อกันเอง ได้อะไรกินคะหมุนหมุนจ้าหมุนแห้งค่ะ
บ่หมุนมาพี่พี่ ต้องฟังปีใหม่พี่บ่หมุน สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเที่ยงบ่แม่นบ่ายแล้วติ
บ่ายแล้ว สองแล้วจะสองแล้ว
อีหลีติบ่ายสองแล้วตัวนี้โอ้บ่ายโมงครึ่ง
ให้โอกาสจักเที่ยแหน่อันพวกปิดทองหลังพระนี่บ่ทันมีโอกาสไลฟ์
กินข้าว เที่ยง บ่ายสองนะคะ
ก็เลยสิขอไลฟ์แต่หมู่เจ้าของนี่ล่ะบ่ได้ไปไลฟ์นำเพิ่นดอก
นี่นี่นี่อันนี้คือหยังแม่เขียว
ลาบไก่ลาบไก่
ว้าว
ถ้าได้ชิมเลยดิ ไก่อันอหย่างตัวไก่เหลือน้อย
ไก่เหลือน้อย
แม่นไก่รุ่นนี้ไก่เหลือน้อยต้องลาบเอา
นี่หยังคันนั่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 นน้ำหมอฟ้าง่วมอยู่นั่น
มันหยังโอ้หนึ่งปลาค่ะนี่
โอ้หมอฟ้ามื้อนี้เฮาเมนูอิหยังแม่
มัน ลาบไก่นี่นั่น
อย่างเดียวบ่ อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ FC จ้า มื้อนี้แม่เขียวเป็นแม่ครัวค่ะ แม่เขียวเป็นแม่ครัวเองเลยนะคะนี่
ไอ้บักขามได้ที่สมสม
มาเลยค่ะข้าวเที่ยงนำกันค่ะ ลาบไก่ค่ะพี่น้องมื้อนี้ลาบไก่
บ่กล้ากระดิกยายบ่ได้นี่
<laughs> แม่ครัวคนนี้ถือไม้กันสั่น <laughs> ดีบ่ได้พะนะ
กระดิกกะ
เน็ตหมุนเน็ตหมุน
เน็ต ถึงโตบ่ได้
<laughs> โอ้ โอ้ยลูกท้องแล้วลูกอยากกินนมแล้ว
ทางนี้หมุนว่ะ
แล้วลูกทำไมลูก
หมุนค่ะหมุน
โอ้พี่ก็น้องนอนเห็นเลย วันนี้ก็คืออารมณ์ดีนะคะ
อย่าหมุนเด้อค่ะอย่าหลุดเด้อ อย่าหลุดเด้อค่ะอยากให้แม่ FC เบิ่ง เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับข้าวค่ะเดี๋ยวอย่าหมุนเด้อ อย่าหลุดนะคะอย่าหลุดนะคะอย่าหมุนเด้อ อย่าหลุดนะคะอย่าหลุดนะคะ
มึงหมอมาเลยโอ้ว่าหมอมาเลย
เอามาพี่เอามาพี่แม่เขียวเอาเก้าอี้ตัวนั้นมานำแน่นี่มาเทิร์นกันเบิ่งข่อยสิตั้งไว้นี่ โอ้ยเบิ่งมาเด้อแม่ FC เอ้ย หมุนค่ะหมุน นั่นแบตเตอรี่เหลือ 20% เพิ่นว่า ได้อะไรกินข้าวโอ้ย
ลาบไก่ค่ะ
แม่สีพากันฟักไก่เฮ็ดไก่ตั้งแต่ จักโมงพู้น
ถ้าเราตกแกงหมดก็ได้หน่อยผู้ใดมานอนน้ำหนู
เบิ่งได้บ่ อือ มันหมุนมันหมุนข่อยย่างไปไสบ่ได้ข่อย
ยังบ่ได้
อืม
ใส่ข้าวคั่วได้ไหม
มัน
ข้าวคั่วนิดหน่อยมันเลย เต็มหม้อเลยติ แต่แซ่บเลย หอมแท้
ว่าสิซอยพริกใส่
หอมแท้โอ้หอมแท้ มันตำแตงมันได้สิ
นี่หยังนี่
นี่ล่ะทำนี่ล่ะตำแตงมันจะตำกันย่ำมากว่ะ
ตำก็ตำมาตัวเนาะตำมาตำมาตัวเนาะพวกนี้เฮ็ดแต่อันนี้ก็พอ
เนี่ยเนาะ
สี่บ่สุก
ใช่ว่ะมันมาส่งบ่
ใส่จักหน่อยก่อน
ไปป่วยบ่
ใส่เลย
ไข่
เออ
เฮ้ยไข่
จากมันยังไปตำอันยำแตงยัง
เอาแตงมาย่ำมาตำ
ยำแตง
อันใดนี่
อุ่นอีกบ่เฮา
ยังเฮ็ดหยังกินแม่ครัว
แม่ครัวลาบไก่
แต่ว่าพี่น้องสิมาหา
ไม่สีออกเลยสิ
ท่านเดี๋ยวออกเลยตั้งไว้อยู่
เฮ้ยแม่สีซิมเนี่ย ซิมกัน อืมยังนี่หัวสิ
งัวงัวงัว
อืม
งัวจุ๊บจุ๊บเนี่ยเนาะเออเออเอออะไรงัวเออเออเออ
โอ้ไก่
บ่งัวเออเออเออบ่
มันก็เหนียวแต่หรอก
กะขอบบาจังซั่นล่ะจังได้ใส่
คันบ่นี่มันสิได้ลาบบ่หรือ
อืม
น้ำสิฮ้อนลวกคนเด้อแม่พี่เอ้ยใจเย็นๆเด้อ
กำลังซอยกันเผ็ด
อืมเอาโยกให้แน่พ่ออูด
เทศตั้งไหน
ปากันปรุงลาบไก่อันต้มไก่เนาะ
ยังเบิดเทเลยสั่น
จังซั่นล่ะ
เอาลงมาเลย
เออมันอยู่ตรงนั้นล่ะ
เออแม่ซีเฮ็ดเป็นตาแซ่บเบิ่งเป็นลาบไก่ครับ
อืมลาบไก่ลาบไก่แซ่บๆนำกัน
อันนี้ต้ม
อันนี้ต้มน้ำซุปค่ะน้ำซุป
น้ำกระดูกต้มกระดูก
ครัว
แม่ครัวค่ะแม่ครัว
หมุนๆจ้ะ
หมุนหมุนมันหมุนค่ะ
มันหมุนมัน
แม่สีจังบ่ย่างไปทางอื่นเขาว่าเน็ตบ่ดีมื้อนี้
เน็ต แซ่บๆมันว่า
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บค่ะ
ใส่แม่สีลองชิมมึง
เอา
ทำท่าชิมมึง
เอาเดี๋ยวข้อยให้เจ้าซิมเด้อ
ซิมคำใหญ่เด้อลูก
จะซิมคำใหญ่ให้ลวกปากเด้เอาพออูดเอาซ่อน
เอาถือ
อุ้ยอย่าเฝ้าขอบ่ทันได้ใส่ของแซ่บจะหันนี้ไปทางนั้นก่อน
<laughs> โอ้ใส่ผงชูรส
เอาเออเอาเดี๋ยว
เอออันนี้แล้วของแซ่บบ่ใส่
เอาตักซิมตักซิมพ่ออูด
ลูกประกอบญี่ปุ่นเยอะมากเลยจริง เดี๋ยวน้องหอย
ซ้ำนี่ก็เป็นพระคุณสิ
ครบเดียวด้วยนะ
หลังเวทีค่ะ หลังเวที
สมบ่สม
บ่สม
บ่สมต้องเอาสมใส่อีก
เออเออเออ
เขาพากันสดน้ำหมดดิ
อู้มะขามมีอีกบ่
แซ่บเอาใส่อีกสมเอา
เอาบักขาม
มาจัดคือบักนาววันนี้
เออบักนาวมันสิพ่อบ่ล่ะ
นี่
ดีใส่เลยมาซอยกันซิมมาก็ซอยกันซิมเด้อแม่โอ้ยนั่นเห็นบ่แม่เขียว
เปล่าไรจะติ่นหน้าติ่นหลัง
แม่ครัวหัวป่า
ปลาช่วงหัวปลา
ปลาตัวนอนแลนไปหาเจ็บอันนั้นก็อยู่ในป่าไปเก็บตะไคร้ก็อยู่ในป่าใบมะกรูดอยู่ในป่าแซ่บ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 เมนูหยังจ้าแม่สีลาบไก่ค่ะ
มังหลับ
มามาเออนั่น
ลูกโดดเอาบ่
เออเอาไว้ไว้ไว้เอาตับไปหักเอา
นั่นแหละโยนใส่เลย
เอาโยนใส่เลยค่ะโยนใส่
ใส่เหลวนี่หยัดเขาเผ็ดใส่ได้พริก
เขาบ่กินเขาก็เอาออกตัว
เอาไว้ ใส่เลยเฮาไว้แต่ห้อยตอนที่เฮาตักออกเป็นจานเป็นจานเป็นถ้วยไหมเออนั่นล่ะเอาไว้หั่นเนาะ ติงคิงบ่ได้ย่านเน็ตหลุดค่ะ โอ้ย มาค่ะ มาซอยแม่สีเด้อค่ะ เด้อกดไลค์กดแชร์แม่สีเด้อ <laughs> ผู้โอกาสน้อย
จางที่ละลาย
จาง เกลือใส่แล้วก็
บักน้ำบ่สุ่มมันบ่มีน้ำ
มะนาวไม่มีน้ำนะคะ แต่ว่าเริ่มฝนตกก็สิมีหน่วยมีหยังเริ่มสิหลายแล้วบักนาวบักนาวบักนาวหน่วยใหญ่อยู่นี่จะใส่หมดแล้วบ่
น้ำกัน ก็นี่แหละเขาก็ต้องสม
โอ้ผัก ผักแม่แก๊สผักอะไร
เขาเอิ้นผักอีหยังนี่
ผักตูม
ตูมฝรั่งมะตูมฝรั่ง
บักตูม
โอ้นี่บอก
ตูมมาเลคือบักตูมอิหยังเขาว่า
เออตูมฝรั่งเฮาเอิ้นตูม
ตูมฝรั่ง
ไปเลยนี่ไปแจ๊ดเอาเรียบร้อยแล้วแม่สี
ขาตำส้มก่อนเด้
จ้าใช่รอตำส้มใช่ไหม
รอตำส้มรอส้มตำก่อนนะคะส้มตำค่ะ ส้มตำแตงค่ะ
เออเออเอามาเลย
แม่โอ้ยเนาะ
ดินมึน ใส่เครื่องแล้วมันก็โดนสิเนาะ
อืม
หาหม่องเตรียมเครื่องเลยอะ
มาค่ะมาแม่ FC เริ่มสิกินแล้วเด้อค่ะจะแต่งกินแล้วมากินนำกันเด้อ
โอ้แซ่บๆเที่ยง
อืมข้าวเที่ยงมีมื้อนี้ล่ะ เมนู สุดยอดเลยค่ะ สุดยอด
ลาบไก่บ่ได้กินโดนเลยนะ
บ่เคยได้กินลาบไก่
แล้วอันต้มมันสิตำโอ้ยำแหลกบ่
มันบ่ค่อยเหนียวเด้ล่ะ
บ่เหนียวบ่เหนียวติกัน
มันนั่นมันนี่แล้วเด้ล่ะ เนื้อมันบ่เหนียวแล้วข่อยต้มถ่านข่อยใส่ถ่านสองเที่ยแล้วเนาะ มาค่ะมากินนำกันมาเฮ็ดนำกันเด้อค่ะเด้อ <laughs> คือว่าจั่งซั้น
แม่ลงเลยสิ ฮะ
บ่
สม
หอมใบบักอันนั้น ไปกินตลาดอันนั้นเป็นอิหยัง
ใบบักตูม
มันตูมติ
ใบมะตูมค่ะใบมะตูม
เพิ่นใบบักตูมน่ะ
แม่นใบบักตูมมาเลแต่เราเอิ้นจักเพิ่นเอิ้นใบมะตูมฝรั่งน้าเขียวเพิ่นเอิ้นมะตูมฝรั่งข้อยเอิ้นมะตูมมาเลค่ะมาเล
พ่อแต่มันห้องละ
เออแต่พอแต่มันฮ้องล่ะเนาะแม่ FC สงสัยไปทำงานแล้วติเนาะจนว่าสิบ่าย 2แล้วเนาะ ทำงานแล้วแม่ FC บ่มีเวลาเนาะ หือ แม่เขียวเจ้าปิดแก๊สแหน่ อุ่นปลา
โอ้
อุ๊ย
อุ้ยอัน ลาบปลาบ่
ลาบปลา ลาบปลามันเสียแต่เขาไปผัดใส่น้ำมันข้อยก็แต่ว่ามันก็แซ่บอยู่
เล็กน้อยมันบ่
มันบ่รู้แหล้ว
เล็กน้อยมันบ่
อืม ธรรมดาลาบปลาตองอย่างแซ่บเลยเดะ
บ่ปานใดว่ามันเป็นเนื้อขี้เกียจ
อืม อือ มาค่ะมา
เฮ็ดสุ่มนี่แล้วเนาะเหนียวตุยๆเลยเดี๋ยวเฮ็ด
โอ้ย อันข้อยคั้นแล้ว บัดนี้ข้อยคั้นทีแรกว่าเหนียวเหนียวบัดเราเอาอันนี้มาใส่แหมกระเทียมใส่
สาก
ใส่เข้าไปมันเป็นนี่แหม
เดี๋ยวก็ขันบ่ได้อีหลีหรอบ่นี่เด้
ตำตัวส่วนมากก็จะตำจนยกสากบ่ขึ้นพุ่นนะ
มานังแต่มา
เนื้อปลาข้อยว่ามันเนื้อบ่แม่นเนื้อสดปานใดแหม
เดี๋ยวมา ปาไปกินั่
น นอยู่หั้นข้อยเฮ็ดไว้อยู่หั้นลองเอามาซิมเบิ่งมันเป็นบ่
เด้อมื้อเดียวนึงมันเป็น
มื้อเดียวใส่แต่มื้อวานพู้น
นั่นล่ะมื้อเดียวนึง
มันเป็นแล้วมันร้อนก็ร้อนปานนี้ซิมเบิ่งแหน่
สิเหนียวตุยๆเลยตัว
โอ้ย จั่งข้อยเฮ็ดอยู่บ้านข้อยก็ดึงบ่ออกดอก ข้อยคั้นจนว่าแขนข้อยอันนี้หมดเนาะ
เป็น เอาไปเลยไปเถอะ
ไปเอาไปเลยน่ะต้อย
ตักเลย
เอาไปตักเลย
ตำโคกใหญ่ๆ
อืม ตำครกใหญ่ๆ เอิ้นเพิ่นมาโลดหมู่ผู้ชาย
แซ่บบ่แซ่บก็ต้องกิน
แซ่บตั่วเนาะโอ๊ยบ่แซ่บเสียแม่ค้าเดะนี่
แม่ครัวยังเป็นตาย้านติแซ่บบ่แซ่บก็ต้องกิน
บ่มีแนวกิน เพราะว่าไม่มีแนวกินไง
เสียแม่ค้าเดะนี่
แม่ครัวว่าแซ่บบ่แซ่บก็ต้องกิน
อืม
แม่นบ่น้อ
ตีบ่ได้ตีบ่เฮ็ดให้กินเลย
ห้ามติ ไม่มีสิทธิ์ติ
ใส่เต็มครกนั่นเครื่องพอบ่แม่เขียวใส่อีกเลย
เนาะ
เอาใส่อีกเลยแม่เขียว เออเดี๋ยว เป็นตาแซ่บ มาเด้อค่ะตำแตงค่ะอันนี้ตำแตง อย่าให้ข่อยติงคิงหลายเน็ตข่อยหลุด <laughs> โอ๊ยเน็ตหลุดเน็ตหลุดค่ะ แม่ FC มาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อแต่งแล้วเด้อค่ะ แซ่บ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  ลาบไก่ค่ะลาบไก่ตำแตงค่ะแล้วก็มีนึ่งปลาด้วย แม่ศรีนึ่งปลาไว้แต่มื้อเช้ากินยังบ่หมด
บ่ได้ใส่น้ำตาลเลย
อย่าใส่เด้อ ต้องใส่ดอก
โอ้ยแตกแล้วว่ากู
ใจเย็นๆใจเย็นๆ เราก็ต้องเฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะ
ชีวิตแม่ครัวเนาะ ฮ้อนก็ฮ้อน
ชีวิตหมอลำ
ฮ้อนเหือแตกเหือเต้น
<laughs> สาวหมอลำมันก็พอส่ำนี้ เป็นนางเอกเล่นบนเวที ชีวิตจริง นั้นแพ้เขา บ่อยากฮอดลำขึ้นเทิงรถนั่งกอดกระเป๋า จำใจยอมรับบทเศร้า
เพื่อนกับน้อง
ตามเรื่องราวเขาสมมุตินาง
พี่นิวสี่ตะกร้าแม่บอน แม่บอนได้ยินบ่ ว่าแต่บ่ได้ยินกันดอก มาเลยค่ะ มากินข้าวเที่ยงนำกัน ข้าวเที่ยงบ่าย 2
บ่ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ
อย่าลืมมาต่อที่ช่องแม่
แม่เขียว กินข้าวก่อนเด้อแม่เขียว
ข้าวก่อน
แม่เขียวกินข้าวก่อน แม่เขียวจังสิ นี่ ไม่มีเวลาค่ะ แม่ครัว ต้องปลีกเวลาทำค่ะ แม่ FC ก็มาซอยเด้อค่ะเด้อ กดไลค์กดแชร์ซอยกันเด้อค่ะ
ยอดมะตูมนี้มากินกับลาบไก่นะคะ มันจะออกเปรี้ยวๆ มันๆ แซ่บค่ะ
เดี๋ยวกะแม่ศรีเขาออกจากไลฟ์สดเนาะค่ะเนาะ ไปชมที่ว่าทางหน้ากล้องทางหน้าเด้อค่ะเด้อ ช่องปีใหม่นะคะ แม่ศรีขออนุญาตออกจากไลฟ์สดนะคะ ถ่ายให้เบิ่งสดๆ ค่ะ สดๆ ค่ะ สดๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ